สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว มาย่าวอยู่ที่สวนป่าลุงจักนะครับ มื้อนี้มาปลูกต้นไม้ 300 ต้นนะครับ นี่สวนของเฮา ตอนนี้ก็เริ่มมีชีวิตชีวา ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ สัตว์ต่างๆ ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ก็เริ่มกลับมาแล้วพี่น้อง นี่มาเบิง มาเบิง สิพาไปเบิง นี่พี่น้อง นี่ครับ แมลงทับครับพี่น้อง นี่ แมลงทับนี่บ่เคยมีอยู่ในเขตนี่นี่ แต่โดนเลยเด้พี่น้อง ตั้งแต่ลุงจักเป็นเด็กน้อยพุ้น ตอนนี้ก็ร่วม 50 ปีแล้วครับนี่ เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ตอนนี้มีแมลงทับมาอยู่อาศัยแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิปล่อยเพิ่นไว้แบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ <laughs> นี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง จากที่บ่เคยเห็นมาร่วม 40-50 ปีแล้วครับนี่ ในบริเวณเขตพื้นที่แถวนี้ครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เริ่มมีให้เห็นแล้วครับ อยู่สวนป่าลุงจัก นี่พี่น้องสุดยอดเลย นี่ เห็นบ่ แมลงทับ งามคัก เหลื่อมม่องๆ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิปล่อยให้เพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ให้เพิ่นบินอยู่ในสวนของเฮานี่ก็แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไป โอ้น ไปแล้วพี่น้อง โอ้น เดี๋ยวก็ไปเกาะอยู่แถวนี้ล่ะครับ สุดยอดครับพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ